ถ้าใครชอบกินฟักทองห้ามพลาดเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยตะโกนเลย แพนเค้กฟักทอง สูตรนี้หอมนุ่ม นุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายที่สุดเลยค่ะ รับประกันความอร่อยไปทำกัน ไข่ไก่เบอร์หนึ่ง สองฟอง ถ้าใช้เบอร์ที่เล็กกว่านี้ให้ใช้สามฟอง น้ำตาลทรายขาว แปดสิบ กรัม เกลือป่น เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ฟักทองนึ่งสุก สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ให้ใส่กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้ใส่แป้งสาลีบัวแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ตามด้วยผงฟู หนึ่งช้อนชาครึ่ง แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆ จนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็เป็นอันใช้ได้ไปเตรียมตั้งเตาเลยค่ะ วันนี้เบลใช้เป็นกระทะกลมแบนใบนี้ค่ะ กระทะของเราต้องเป็นกระทะแบนที่ไม่นูนตรงกลางนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะในการทำขนมค่ะ กระทะของเราต้องร้อนจัดๆก่อนนะคะ ก่อนนำแป้งลงไป ถ้ากระทะยังไม่ร้อนจัดแล้วนำแป้งลงไปเนี่ย แป้งเราจะไม่ฟูนะคะ เนื้อเขาจะด้าน แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เปิดออกมานะคะ หน้าขนมของเราจะแห้งๆแบบนี้ ให้กลับด้านได้เลยนะคะ พอเรากลับด้านเสร็จแล้วก็รอก่อนนะคะ สัก สามสิบ วินาทีค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบลทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ กระทะของเราต้องร้อนจัดๆก่อนนะ ก่อนนำแป้งลงไปค่ะ ถ้ากระทะไม่ร้อนจัดแล้วนำแป้งลงไปเนี่ย แป้งเราจะไม่ฟูนะคะ แล้วก็จะแข็งจะด้านด้วยค่ะ ส่วนฝาหม้อเนี่ยจะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะคะ พอหน้าขนมเราเริ่มแห้งแล้วก็กลับด้านได้เลยนะคะ พอกลับด้านเสร็จแล้วก็รอก่อนสัก สามสิบ วินาทีค่ะ ถ้าอยากเช็คว่าอีกฝั่งเนี่ยเขาสุกหรือยังให้เลื่อนดูแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเลื่อนไปเลื่อนมาได้แบบง่ายๆแบบนี้ไม่สะดุดไม่ติดไม่ขัดอะไรเนี่ย แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ ก็ตักขนมขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจกระทะกลมแบนใบที่เบลใช้อยู่ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ แพนเค้กฟักทองสูตรนี้หอมนุ่มอร่อยมากๆ เย็นตัวแล้วก็ยังนุ่มอยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถต่อยอดทำกินทำขายได้เลยค่ะ สำหรับซอสจิ้มนะคะ ก็จะมีคาราเมล นมข้นหวาน น้ำผึ้งนะคะ อันนี้เราเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะคะ สูตรอยู่ในคอมเมนต์นะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ